สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาทเท่านั้น มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อนนะครับ ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ไปชมคลิปกัน แล้วถ้าใครนะครับกำลังมองหาร้านเติมคูปอง ROV ถูกๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ Elastic Shop บริการดีเติมไว ราคาถูกกว่าเติมในเกมแน่นอน ใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมแปะลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ ฝากเพจนี้ไว้ด้วยนะครับ
เอาเลยครับ สวัสดียามดึกทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกิจกรรมใหม่นะครับที่มีชื่อว่ากล่องสกิน Ultimate เนี่ยไม่รู้ว่ากิจกรรมนี้คุ้มหรือเปล่า น่าเติมหรือไม่ วันนี้ TMC มีคำตอบนะครับ ก็อันนี้ก็คือจะแปลกตาหน่อยทุกคนเพราะว่า <laughs> ปกติไม่ค่อยทำอย่างนี้นะครับ แต่ว่าอยากจะลองดูนะครับ โดยรูปแบบของกิจกรรมนี้นะจะเป็นรูปแบบของกล่องสกิน Ultimate นั่นเองนะครับ เปิดหนึ่งครั้งเนี่ยคุณจะมีโอกาสได้รับนะครับของรางวัลดังนี้นะครับผมนี่มี skin พวก skin ตำนานมากมายนะทุกคน แต่ว่า ทั้งหมดเนี่ยนะครับจะอัดอยู่ใน 0.25% นะครับ ฉะนั้น อย่าเพิ่งดีใจไปนะครับ มันไม่ได้แบบว่าระรื่นคอขนาดนั้น <laughs> ถ้าอัตราการออกเยอะนะครับ GM ทำมา GM ไม่คุ้ม GM จะเอากำไรจากไหนใช่ไหมทุกคนนะครับ ฉะนั้นทุกคนก็ไม่ต้องไปหวังอะไรจากกิจกรรมนี้ แต่ว่าผมเชื่อว่านะครับต้องมีคนที่ได้ skin จากในกิจกรรมนี้แน่นอนนะครับ ฉะนั้นก็ ใครที่ได้ skin ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้ เดี๋ยววันนี้ผมสุ่มให้ดูสัก 10 คูปองแล้วกันนะครับ 10 กล่องนะ 15 กล่องแล้ว รู้สึกว่าเราจะได้อะไรนะครับ ก็วันนี้เนี่ยถ้าเห็นหน้าผมก็ไม่ต้องตกใจทุกคน ผมลองแบบว่าทำดูนะครับ ก็ตอนแรกเนี่ยเสยผมไปเยอะมากเลย หา <laughs> เซ็ตผม ต้องหาสระผมแล้วล่ะ เพราะว่าผมแบบ ไม่ค่อยสระผมบ่อยเท่าไหร่นะ ปกติจะให้แฟนสระให้นะครับ หมั่นเคี้ยวได้ไหม ขออนุญาตแบ็คขออนุญาตบล็อกค่ะพี่ โอเค ผมเป็นอะไรกับผมมากวะเนี่ย โอเคนะครับ เราเป็นการเราช้าเราไปเปิดกันเลยทุกคน เปิดทีละกล่องนะครับ มีทั้งหมด 5 กล่อง มาดูซิว่าเราจะได้อะไรนะ แต่มีคนบอกว่าสมมติเราเปิด 5 กล่องอ่ะ โอกาสออกมันจะได้น้อยทุกคน จริงนะ แต่ตอนเหมือนที่ผมเคยลั่นเปิด 10 กล่อง ผมก็ไม่ได้ของก็ไม่ได้ออกทุกคน แล้วก็มีอีกกรณีนึงก็คือแอดบีก็สุ่มเหมือนกันทุกคน เปิดทีละ100 กล่อง ก็ไม่ออก ฉะนั้นเนี่ยผมว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่ดวงของเราด้วยนะครับ บางทีดวงของเรามันไม่มีเนี่ย มันสุ่มให้ตายยังไงก็ไม่มีทุกคนใช่ปะ นะครับ เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยนี่ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ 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 ไม่ใช่ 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 แล้วกล่องสุดท้ายมันอยู่ไหนอะผมหมดเปิดหมดแล้วเหรอ เอ้า ผมเปิดหมดแล้วทุกคนไอ้เหี้ย แล้วกูก็กดแบบกดรัวๆกูไม่รู้ว่านี่อะไรไอเมจิตามเจอเมจิ30 วัน ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ได้ skin ไม่ได้อะไรเลยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้นะผมบอกทุกคนมาตลอดว่าอย่าเติมกิจกรรมเนี่ยมันไม่คุ้ม <laughs> ผมบอกมาตลอดว่าอย่าเติมมันไม่คุ้มนะฉะนั้นใครที่เติมคิดจะเติมกิจกรรมนี้ผมก็แนะนำว่า อย่าเพิ่งเติมดีกว่านะครับไปเติมกิจกรรมอื่นดีกว่านะครับประมาณนี้เลยสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับคลิปนี้ก็ทำแปลกหูแปลกตาหน่อยทุกคนก็ไม่ต้องตกใจนะครับก็อยากจะลองดูว่าสมมติผมแบบลองเปิดหน้าอะไรเงี้ยนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะที่ดูนะครับแล้วก็ใบหน้าของผมนะครับอาจจะไม่เป็นที่ต้องตาต้องใจของทุกคนนะครับต้องขออภัยด้วย <laughs> เพราะหน้าตาไม่ได้หล่อนะครับแล้วก็ใน stream เนี่ยบางทีเนี่ยผมเห็นกล้องแบบดูดีใช่ปะ อยู่ใน stream อะ เบลอภาพอย่างแตกอะ เห็นไหม มันดูดีอยู่นะเว้ยพออยู่ในกล้องเนี่ยแต่พอไปอยู่ใน stream แม่งแบบภาพแบบ <laughs> ไม่ไหวจริงนะประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้ยังไงเดี๋ยวคอมเมนต์เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์คลิปที่2แล้วกันนะครับเอ้ยอ่าน2คอมเมนต์รวมกันนะครับพรุ่งนี้ไม่แน่ใจว่ามีกิจกรรมใหม่มาไหมแต่ว่าพรุ่งนี้ผมจะมา stream นะครับแล้วก็ นี่คือหน้าตาของผมเองนะครับช่อง Tenmaze นะครับยังไงในอนาคตอาจจะมีการเปิดหน้าทำคลิป มากขึ้นนะครับต้องคอยดูต่อไปนะครับถ้าสมมติได้ไมค์ที่ดีมาแล้วนะจะต้องเดี๋ยวผมจะอัดคลิปในคอมมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะเปิดกล้องแล้วก็อัดคลิปในเวลาเดียวกันได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ต้อง ใช้เวลานะเพราะต้องพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยใช้เวลามากๆนะครับในการซื้อมาอัด stream <laughs> เราเล่นจริงๆอ่ะผมอ่ะไอ้พวกของพวกนี้มันผมจะซื้อแล้วแหละนะครับแต่ว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่อยากแบบว่าตู้มทีเดียวแล้วซื้อแบบซื้อมาใส่มันก็มันดูแบบไม่ค่อยมีการพัฒนาผมชอบไม่ ช่องของเรามันมีการพัฒนานั่นเองนะครับ ข้ออ้างปะ <laughs> ไม่ใช่ข้ออ้างนะว่าวันนี้สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบไปอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปด้วยสำหรับนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เจอกันนะผมบ๊ายบาย แต่ถ้าคลิปนี้ไม่ถึง10นาทีเดี๋ยวหาอะไรมาใส่แล้วก็ใครดูจบคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่า25แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าเจอกันนะผมบ๊ายบายไม่ได้ติดแอคนะไม่ได้ติดแอคจริงๆบ๊ายบายครับผม ยังอยู่ได้ไงก่อนโอ้แล้วอย่างยึดอย่างอื่นแล้วผมจะรอดนะทุกคนทุกคนคิดว่าผมรอดปะ อย่าตบแรงให้มันมากนักเลยนะนายต้องตายแล้วต้องตายแล้ว โอเค แล้ว dark จะเกิดแล้ว timing ไม่ดีเลยตอนเนี้ย ไปเอาแบบว่าไป trade ฟ้าเขาได้มาไป trade ทุยไปแลกไปเอาฟ้าเขามาได้นะครับได้อยู่ โอ้โจ๊กเกอร์ไม่ไหวทุกคน damage มันล้นไปอ่ะดูดิ คือหยิบโจ๊กเกอร์มาเนี่ยน่าจะได้แค่แบบ สลิมกับ วีล่านะครับผม สลิมกับวีล่านะ มูลาดเนี่ยจะได้บ้าง What the fuck เขาเดินทีเดินสามทุกคนดูดิ ดูดิ เดินทีเดินสามอ่ะ แล้วแบบ mage เราไม่มีซีซีด้วยยากมากเลยนะเกมนี้ เรียนตีเปล่า mage เราไม่มีซีซีด้วยมันก็เลย combo ยากนิดนึงครับ เออ อย่างนั้นแหละ ผมยังไม่ได้ object อะไรเลยนะ ตอนนี้ เหลือประมาณ110นะครับ110 subscriber นะครับ ก็จะครบ 10,000 sub แล้ว เย้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ความจริงซิลอะไรอะซิล offlane เหรอเอ้าซิล offlane ก็มาว่ะ ตี ไป อุ้ย มึงก่อนจะจาก มึงยังใจนี่กูอีกนะ สยองจัด บอกตรงผมไม่ได้ main ป่านะแต่ผมเล่นได้แทบทุกตำแหน่งเลยนะ คือจับหมดแล้ว แล้วก็เซียนหมดแล้ว นี่ พูดได้ พูดได้ กำลังเอาฟ้าอยู่ครับเพื่อน เอาเลยเหรอ damage พอเปล่า ถ้าบวกเดี๋ยวไปนะ นี่คือบวกใช่ไหม น่าจะไม่บวก โอ้โห ผมน่าจะไปเติมอ่ะ ห่วง creep อยู่ทุกคน มัวแต่บ้าฟาร์มนะ ป่าเขาเติมไม่ยั้งเลย ผมไม่ทำเชี่ยเลยตอนนี้ สยองจัด โอ้โห น่าจะได้อีกเกม ไม่ก็เกมเนี่ยจะเป็นเกมสุดท้ายแล้วต้องไปทำคลิปเนี่ย ถ้าไม่มีคลิปก็ยาวๆนะทุกคน เว้ยเว้ยเว้ย ต้องลุ้นให้มาหลอดออก damage นะครับ